สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Excellent Center วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมนะคะ โดยครูวราภรณ์ชำนาญการค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูก็มีเมนู ชีสเค้กแบบไม่อบมานำเสนอนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของ ตัวแป้งที่เราจะกรุในพิมพ์ของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยแครกเกอร์นะคะ ของครูจะใช้เป็น โอริโอค่ะ แล้วก็มีเนยสดแบบละลายนะคะ ส่วนผสม อีกอย่างที่ตามมาก็คือครีมสดนะคะ อันนี้น้ำเย็นสำหรับแช่เจลาตินนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำตาลทราย ครีมชีสนะคะ แล้วก็เจลาตินค่ะ นำส่วนผสมของตัวแครกเกอร์ที่เราทำการบดไว้แล้วนะคะ มาใส่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาเนยสดที่เราละลายไว้นะคะ มาผสมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใครไม่ชอบแครกเกอร์ที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นแครกเกอร์รสวานิลาก็ได้นะคะ ผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำไป กรุใส่ก้นพิมพ์ที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ พักไว้นะคะ เตรียมส่วนผสมของน้ำเชื่อมกันต่อเลยนะคะ อย่าลืมนำเจลาตินแผ่นนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเอาน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่หม้อนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ดูให้น้ำตาลทรายละลายให้หมดนะคะ แล้วก็นำเจลาตินที่เราแช่น้ำไว้นะคะมาใส่ เดี๋ยวเราให้ คลายความร้อนนิดนึง ดูให้เจลาตินละลายให้หมดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็พักไว้นะคะ นำครีมสดนะคะมา ตีให้ขึ้นฟูค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตีครีมชีสกันค่ะ ตีครีมชีสอ่อนตัวนะคะ พอเริ่มอ่อนตัวนะคะ เรานำน้ำเชื่อมที่เรา เตรียมไว้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำ ตัวครีมสดที่เราตีไว้นะคะ มาผสมค่ะ ผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็นำมาใส่ในพิมพ์ที่เรากรุแครกเกอร์ไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เซตตัวนะคะ ในส่วนของหน้าท็อปปิ้งนะคะ ก็สามารถ นำมาตกแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ จะใช้เป็นแยมสตรอเบอรี่ แยมบลูเบอรี่ หรือว่า รสอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการ แล้วก็ตกแต่งด้วยผลไม้สดนะคะ ในส่วนของวันนี้ครูก็ได้ทำเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ที่ครูแต่งไว้นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ในส่วนของท็อปปิ้งของครูก็จะใช้เป็นแยมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ตกแต่งผลไม้สดนะคะ จะมี สตรอเบอรี่บลูเบอรี่กีวีแล้วก็แคนตาลูปนะคะ แล้วก็สามารถไป ลองแต่งตามแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับ ชีสเค้กแบบไม่อบในวันนี้นะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ของใครเป็นยังไงสามารถส่งมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ สำหรับวันนี้รายการ Excellent Center ครูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ